สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นคลิป Luna Sea คลิปที่ หกร้อยเจ็ดสิบสอง นะ วันนี้ Luna แปดแปดแปด ของเราก็มาอัปเดตข่าวสาร Luna Sea กับตลาดคริปโตนะฮะ วันนี้ก็ทักทายนะฮะปลาซิวหัวใจวาฬทุกท่านนะเอ่อเร็วกว่าปกตินะฮะ วันนี้เราก็จะมาดูคดีนะ ติดตามคดี แต่วันนี้เนี่ยการสืบพยานซึ่งเกิดขึ้นไปเมื่อคืนนี้นะ ก็ไม่ได้เป็นนิทิศทางที่ดีสำหรับ Terraform Labs สักเท่าไหร่นะฮะ เพราะมีการนำนะเจ้าหน้าที่นะซึ่งเคยเอ่อเป็นพนักงานของ Terraform Labs ในส่วนของประชาสัมพันธ์เนี่ยมาเบิกความนะ ปัญหาก็คือว่าก็มีจุดลบสำหรับโดอยู่พอสมควร เพราะว่าตัวเจ้าหน้าที่คนนี้เนี่ยก็เบิกความไปในทิศทางที่ว่าโดเนี่ยปกปิดข้อเท็จจริง อันควรบอกให้แจ้งนะ มันก็จะเข้าลักษณะของอ่าฉ้อโกงนะฮะ เอ่อประเด็นนี้เองเนี่ยถ้าเกิดเป็นลักษณะนี้เนี่ยตัวโดเองก็อาจจะไม่รอดนะ ตัวโดนะอาจจะไม่รอด ปัญหาหลังจากนี้เนี่ยจะเป็นยังไง อย่างที่เรารู้กันนะว่าประเด็นในการพิจารณาคดีมีอยู่สองประเด็น ประเด็นที่หนึ่งก็คือว่า Terraform Labs เนี่ยนะให้ข้อเท็จจริงหลอกลวงประชาชนในลักษณะที่ว่าตัวชายคุปนะซึ่งเหมือน PayPal เนี่ยนะฮะของเกาหลีเนี่ยเขาใช้เอ่อ chain ของ Terra นะในการทำธุรกรรมหรือไม่นะประเด็นที่สองก็คือว่า USDC เนี่ยตรึงกันไว้หนึ่งดอลลาร์หรือไม่นะซึ่งพยานที่มาเบิกความตรงนี้เนี่ยซึ่งเป็นหัวหน้าฝ่ายประชาสัมพันธ์ของ Terraform Labs เดิมนะมาเบิกความในทิศทางที่ไม่ค่อยดีสักเท่าที่ควรนะฉะนั้นนี่โอกาส ห้าสิบห้าสิบ เริ่มมานะ ปัญหาก็คือว่าถ้าคดีนี้นะถ้าเกิดลูกขุนตัดสินว่าตัว Terraform Labs และโดคอนผิดเนี่ยนะฮะอ่าก็จะต้องมีการเยียวยานะเพราะว่าคดีนี้มันจะมีทั้งส่วนแพ่งนะด้วย ฉะนั้นแล้วเนี่ยส่วนแพ่งเนี่ยมันจะต้องมีการเยียวยาความเสียหาย ประเด็นปัญหาคือเขาจะเยียวยายังไง อันนี้ก็ต้องดูกันไปหลังจากนี้มันก็จะคล้ายๆกับคดี Ripple นะฮะที่ชนะบางส่วนแพ้บางส่วนนะ ก็ไม่รู้ว่าชนะบางส่วนแพ้บางส่วนหรือเปล่าก็ต้องดูนะฮะ วันนี้เริ่มต้นคลิปนะ อย่างที่ผมมักจะให้กำลังใจทุกท่านอยู่เสมอนะฮะว่าจริงๆพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนะฮะของพวกเราเนี่ยนะก็คือปลาซิวหัวใจวาฬเนี่ยแล้วก็จะโตไปเป็นวาฬในอนาคตเนี่ยก็คือการทนถือให้ได้นะถ้าเกิดคุณโฮไม่ได้คุณก็ไม่มีวันรวยนะเพื่ออะไรฮะเพราะว่าเราเนี่ยนะไม่มีเงินถุงเงินถังที่จะไปเอ่อซื้อแล้วก็ตีหัววาฬหรอกนะเราต้องใช้เวลาเวลานั่นแหละคือสิ่งที่วาฬรอไม่ได้นะ วาฬก็คิดว่าพวกปลาซิวเนี่ยนะหรือรายย่อยเนี่ยเอ่อมีเงินร้อนนะก็มักจะชนะวาฬอยู่ไอ้วาฬเนี่ยก็จะชนะปลาซิวอยู่เสมอ ฉะนั้นเนี่ย ผมก็มักจะบอกอยู่เสมอว่าต้องเป็นเงินเย็นเจี๊ยบอ่ะนะฮะที่จะทำให้คุณชนะวาฬได้ เมื่อคุณอยากจะต่อกรกับวาฬนะคุณต้องมีพลังอย่างหนึ่งซึ่งวาฬไม่มีก็คือเวลานะเวลานั่นแหละสำคัญเราก็จะเห็นนะเอ่อเด็กๆเนี่ยที่ถือบิตคอยน์มา สิบสอง ปีนะผลสุดท้ายก็ร่ำรวยเป็นเศรษฐีก็คือชนะวาฬด้วยเวลานะวาฬด้วยเวลาฉะนั้นเรามีพลังอันยิ่งใหญ่อย่างเดียวก็คือทนถือให้ได้แล้วใช้เวลานะในการชนะวาฬไม่ใช่เงินนะอันนี้ก็เป็นข้อคิดดีๆที่ฝากไว้สำหรับคลิปนี้วันนี้เองเนี่ยนะมันจะมีเหตุการณ์หนึ่งซึ่งสำคัญเป็นเหตุการณ์ที่จะเกิดสุริยุปราคาเต็มดวงนะคือต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะฮะว่าการเกิดสุริยุปราคาเต็มดวงเนี่ยนานๆจะเกิดสักทีหนึ่งแต่ครั้งนี้ไม่ได้เกิดฝั่งเอเชียฮะไปเกิดฝั่งอเมริกาฮะแล้วหมอดูซีกอเมริกาเนี่ยโหค่อนข้างฮือฮามากเลยนะเพราะมันไปพาดผ่าน นะฮะประเทศเมืองใหญ่นะคือเมืองรัฐสำคัญสำคัญในอเมริกาเลยนะผมก็ไปนั่งฟังพวกฝรั่งเขาวิเคราะห์กันนะนะว่าเออเนี่ยถ้าเกิดมันเหตุการณ์อย่างนี้เนี่ยมันจะเป็นยังไงนะเขาก็มองว่ามันจะกระทบระบบธนาคารแล้วเผอิญว่ามันก็มีเรื่องเรื่องนึงซึ่งสำคัญมากเลยก็คือตอนนี้เนี่ยยูเครนอาวุธไม่มีแล้วนะเราก็จะอยู่จะไม่มีอาวุธอยู่ประมาณสามเดือนฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรหลังจากนี้คุณจะเห็นราคาทองขึ้นใช่ไหมฮะสำนักข่าวบางสำนักก็บอกว่าคนที่ตุนทองมากที่สุดตอนนี้รู้สึกจะเป็นจีนกับรัสเซียก็ทำให้ราคาทองมันพุ่งขึ้นไป สี่หมื่น แล้วก็สร้าง all time high ใหม่นะอันนี้ก็ดูกันไปอ่ะนะฮะส่วน pattern ของ Bitcoin อย่างที่เราเห็นนะนะฮะ Bitcoin นะก็ถือว่าเป็นหนึ่งในสามอย่างนะฮะที่ส่วนใหญ่จะถือไว้เพื่อป้องกันนะเงินเฟ้อนะก็จะมีทองคำเงินแล้วก็ Bitcoin ใช่ไหมพ่อรวยสอนลูกบอกให้ถืออยู่สามอย่างใช่ไหมฮะตัว Bitcoin เองเนี่ย Crypto Lover เองก็มองเป็น pattern pattern นี้เคยเกิดมารอบหนึ่งแล้วนะเขาก็มองว่าเนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแล้วก็ไปห้าก็คือขึ้นแบบเดิมอีกนะฮะส่วนกัปตันนะกัปตันก็มองเป็นลักษณะคล้ายๆกันนะฮะก็จะทำเป็นทรงตามตำราเลยนะแล้วก็ขึ้นนะการเด้งครั้งนี้เนี่ยเออเขาก็บอกวันที่ไว้ชัดเจนนะเออจะ ตกอยู่วันที่ยี่สิบห้านะถ้าเกิดตรงนี้นะยี่สิบห้าเมษายน การเด้งขึ้นรอบแรกเนี่ยจะเกิดขึ้นวันที่สิบห้านะสิบห้าเมษายนนะหลังจากนั้นมาก็เป็นยี่ ยี่สิบสองนะแล้วยี่สิบห้าเมษาก็จะขึ้นไปที่เอ่อ ยี่สิบแปดเค นะหรือเอ่อ แปดหมื่น นะ แปดหมื่นสองพัน นะอันนี้ก็เป็นตัว Bitcoin นะอ่าส่วนตัวเอ่อ Bitcoin Market Cap ตอนนี้เป็น bull run แล้วนะจริงๆเป็น bull run มาได้สอง point แล้วนะฮะ point แรกเกิดขึ้นมาเนี่ยคือ bull run แล้วฮะนะ point ที่สองบางคนก็บอก bull run เนี่ยเอ่อตัวเอาคอยเนี่ยโตขึ้นมาแวบเดียวแล้วก็หายไปนะสงสัยเม็ดเงินหมดนะเออเดี๋ยวค่อยดูต่อนะฮะเพราะว่าจริงๆเนี่ยมันก็ต้องมี จังหวะอยู่พอสมควรนะเราจะเห็นว่าแค่นะ P bull ก็คือ point ที่หนึ่งเนี่ยเออราคาก็ขึ้นสักขนาดนี้ฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดมัน bull run จริงๆเนี่ยนะฮะมันจะขนาดไหนก็ต้องใจเย็นๆนิดนึงนะฮะ อีกอันนึงก็เป็น pattern ที่คริปโตสยามนำมาใช้นะซึ่งเขาก็มุมมองนะเมื่อปี สองพันสิบหก ถึงปี สองพันสิบเจ็ด นะฮะก็เอาอดีตมาวัด ช่วงนั้นเนี่ยก็ นะขึ้นแล้วก็ย่อขึ้นแล้วก็ย่อเป็นลักษณะนี้อยู่เสมอ เราจะเห็นว่าตลอดระยะเวลาที่มันขึ้นเนี่ยมีการทุบระหว่างทางตลอดพอขึ้นแล้วก็ทุบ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 จนไปถึง all time high จุดสูงสุดแล้วก็ค่อยย่อมาแล้วก็ sideway นะออกข้างทรงนี้เนี่ยก็อาจจะเป็นทรงหลังจากนี้เพราะว่าดาวพฤหัสถีบขึ้นใช่ไหมพอหลังจากนั้นก็ตกลงมาแล้วก็ sideway ออกข้างจนไปทำ wave ใหม่อีกรอบหนึ่งอันนี้ก็เป็น pattern เมื่อปี สองพันสิบหก ถึงปี สองพันสิบเจ็ด วันนี้เองเนี่ยหลายคนก็ถามหานะว่าเอ๊ะผมเนี่ยรู้ได้ยังไงว่าบูทลิกเนี่ยเผาแล้วราคามันขึ้นวันนี้ Watcher Guru เนี่ยเขาเขียนบทความบทความหนึ่งขึ้นมานะซึ่งอันนี้ก็ถือว่าเป็นหลักฐานอย่างหนึ่งว่าผมไม่ได้มโนขึ้นมาเองนะอันเนี้ยเขาก็พูดนะเขาบอกว่าเออถ้าเกิดจะทำให้นะชิบะเนี่ยไปถึงหนึ่งเซนหรือเอ่อ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะเออจะต้องเผานะเก้า trillion ชิบะทุกเดือนนะฮะแล้วมันจะเมื่อไหร่นะฮะแต่มีข้อหนึ่งเนี่ยสำคัญมากเลยนะฮะ เอ่อเขาพูดถึงนะฮะคุณบูทลิกนะว่าราคาเนี่ยที่เคยทำ all time high รอบก่อนเนี่ยนะฮะชิบะเนี่ยแต่สูงสุดตลอดกาลรอบก่อนนี้เนี่ยนะไอ้ที่ผ่านมาเนี่ยสาเหตุมันเกิดจากนะฮะไอ้ก่อนหน้านั้นเนี่ยบูทลิกเนี่ยเขาเผานะฮะโทเค็นเนี่ยสี่ สี่มือเอ่อสี่ร้อยสิบเจ็ดล้านล้านโทเค็นเนี่ยในเดือนพฤษภาปี สองพันยี่สิบเอ็ด ทำให้ไอ้อุปทานนะมันลดลงพอมันลดลงราคามันก็เพิ่มขึ้นฉะนั้นแล้วเนี่ยอันเนี้ย มันแสดงให้เห็นว่าไอ้การขึ้นรอบนี้เนี่ยมันเกิดจากฝีมือมนุษย์ เห็นไหมมันไม่ได้เกิดจาก Market Cap คือถ้าเกิดคุณไปเอาชิบะเนี่ยมาวัด Market Cap นะคุณก็จะบอกว่ามันเป็นไปไม่ได้ใช่ไหมฮะสมมตินะ นะก่อนหน้านั้นคุณจะบอกว่าโอ้โหโคตรเป็นไปไม่ได้เลยนะเพราะว่าตัวชิบะเนี่ยค่อนข้างเยอะแต่คุณจะไม่รู้ไอ้ตรงเนี้ยไอ้เนี่ยมันคือฝีมือมนุษย์ที่ ถามว่า Market Cap ก็ดีกราฟก็ดีมันบอกไหมไม่บอกนะอะไรมันบอกอ่ะคุณนั่งทางในดูเหรอปัญหาก็คือเราก็ไม่รู้นะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยต้องดูดวงไงเผอิญว่าไอ้ช่วงที่นั้นน่ะนะดาวพฤหัสมันต้องอาทิตย์ในดวงของชิบะคือมันเล็งอาทิตย์นะถ้าเกิดคุณสอบย้อนไปในปีนั้นนะคุณจะเห็นเลยนะฮะว่าดาวพฤหัสเนี่ยมันเล็งนะในดวงของชิบะคือกรกฎอยู่ในช่วงนั้นมันก็เลยทำให้เหตุการณ์ดีๆคือเราไม่รู้หรอกว่าไอ้ดาวพฤหัสเล็งอาทิตย์เนี่ยมันจะเกิดอะไรแต่มันจะต้องเป็นสิ่งดีเพราะดาวพฤหัสเล็งอาทิตย์มันทำให้เกณฑ์โชคใหญ่ใช่ไหมฮะอ่ามันจะเกิดอะไรก็ช่างฮะแต่มันจะเป็นเรื่องที่ดีส่วนราหูต้องอาทิตย์มันจะเกิดอะไรก็ช่างแต่มันเป็นเรื่องที่ไม่ดีนะฮะเสาร์ต้องอาทิตย์มันไม่รู้ว่าเกิดอะไรก็ช่างแต่มันเป็นเรื่องไม่ดีฉะนั้นเนี่ยเราจะแยกเป็นเรื่องดีและเรื่องไม่ดีคือเกณฑ์โชคใหญ่มันคือเกณฑ์ดี นะเรื่องดีเรื่องที่เกิดดีข่าวดีนะราคาขึ้นนะอ่าไอ้ดาวพฤหัสต้องอาทิตย์มันก็เป็นเกณฑ์ลักษณะนี้คือมันไม่ได้บอกหรอกว่าบูทาลิกเนี่ยเผาแต่มันจะมีเรื่องดีเกิดขึ้นในช่วงเวลานั้นเองนะอันนี้ก็เป็นเอ่อข้อความที่ยืนยันว่าไอ้ราคาที่ขึ้นออทำไฮรอบก่อนเนี่ยมันเกิดจากฝีมือมนุษย์เพราะหลายคนก็ฟังคลิปผมผมก็พูดนะฮะอ่าผมก็ไม่ได้เอาคนอื่นมาอิงนะตอนนี้ก็มี Watcher Guru เขาก็เอานะฮะข้อมูลนี้มาอิงเหมือนกันนะก็ถือว่าเป็นหลักฐานว่าผมไม่ได้มโนขึ้นมาเองนะอันนี้ก็ว่ากันไปส่วนประเด็นของตัว Terraform Lab เนี่ยมันมีปัญหานะตัว CoinGlass เนี่ยเขาก็ลงข่าวว่ามันมีการเอาพยานปากหนึ่งนะซึ่งเป็นอดีตหัวหน้าฝ่ายประชาสัมพันธ์ ซึ่งคนนี้เนี่ยนะฮะเขาได้รับคำสั่งจากโดให้ปกปิดข้อเท็จจริง ประเด็นมันอยู่ตรงนี้แหละนะฮะมันจะทำให้โดติดคุกไม่ติดคุกก็อยู่ตรงนี้แหละนะแพ้ชนะเนี่ยเออเขาก็มีไม้ตายเหมือนกันเนอะซึ่งลูกขุนจะเชื่อไหมนี่อีกเรื่องนึงนะเออประเด็นปัญหาคือเผอิญเขาเป็นเจ้าหน้าที่ของโดนะเขาก็บอกว่าเนี่ย ไอตอนนั้นเนี่ยมันเกิดปัญหาตรงนี้แหละนะแล้วเขาก็ถูกคำสั่งนะถูกสั่งให้นะให้ข้อมูลเนี่ยกับสาธารณชนโดยผ่านทวิตเตอร์ยืนยันว่าไอตัวเนี้ยมันมีเสถียรภาพแล้วมันจะปรับกลับขึ้นมาใหม่นะอันเนี้ยเป็นสิ่งที่เขารู้สึกไม่ค่อยโอเคนะแล้วก็เป็นการผลักดันข้อมูลเผยแพร่ข้อมูลอันเป็นเท็จนะทำให้ไอข้อความเนี้ยการให้การตรงนี้มันดันผ่าไปสอดคล้องกับเอฟเซก ฉะนั้นเนี่ยประเด็นนี้เองเนี่ยนะผมมองว่า เออโดตายแน่ตายแน่โดเอ้ยนะเอ่อพอยเนี้ยมันจะกลายเป็นการถีบโดเข้าไปสู่ซังกะเตนะปัญหาก็คือว่านี่ถือว่าเป็นไม่ไม่ใช่เรื่องดีนะแต่อย่างที่บอกแหละทุกวิกฤตเนี่ยมันก็เป็นโอกาสนะโอกาสตรงนี้มันคืออะไรมันก็มีความคิดอันนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นความคิดบางคนเอาไปตีเป็นข่าวเลยนะผมบอกเลยว่ามันเป็นความคิดของไอ้คนตุรกีอ่ะ เขาบอกว่าหลังจากนี้เนี่ยเมื่อคดีมันจบเนี่ยนะมันจะมีเอ่อเขาเรียกว่าไงอ่ะการเจรจาผู้ชดเชยความเสียหาย การชดเชยโดยที่ไม่จำเป็นที่จะต้องไปนั่งหาเงินมาจ่ายเนี่ยนะฮะมันมันง่ายนะมันง่ายก็คือคุณทำให้ระบบมันกลับคืนเหมือนเดิมเป็นการเอาเงินไปยัดมือให้กับคนที่ผู้เสียหายโดยตรงนะเหมือน AirDrop อ่ะ นะก็คือทำให้มันกลับมาเหมือนเดิมนะประเด็นปัญหาคือ อย่าลืมนะฮะว่าเขาเกิดราศีเมษใช่ไหมเออดาวพฤหัสเจ้าเรือนวินาศเนี่ยเมื่อวานนี้ผมก็เอาคำพยากรณ์จริงๆก็ตามตำราเลยนะสิ่งที่เสียไปแล้วเนี่ยกลับมาเหมือนเดิมอาจจะดีไม่เหมือนเดิมนะเออคือเป๊กแล้วราคามันไม่กลับมาเหมือนเดิม แต่มันก็เป๊กใช่ไหมเออฉะนั้นมันก็ไม่แน่นะอาจจะมีการแลกเปลี่ยนกันว่าเออตัว Terraform Labs เนี่ยจะเป๊กซึ่งวันนี้เองเนี่ยนะฮะคุณคริสนะก็ไปเบิกความที่ศาลนะไปเบิกความที่ศาลอะไรรู้ไหม เบิกความว่า Terraform Labs ไม่ได้จนนะเออแต่ก็ยื่นฟื้นฟูกิจการใช่ไหมฮะ อ่าเรามาดูนะฮะวันนี้เนี่ยคุณแซกเนี่ยนะฮะเขาก็ไปฟังการพิจารณาคดีซึ่งเป็นวันที่แปดนะซึ่งวันนี้เองเนี่ยผู้พิพากษานะซึ่ง ควบคุมการพิจารณาคดีนี้เนี่ยท่านก็ไม่ว่างนะท่านก็สอบไปไม่กี่ปากกันนะฮะซึ่งนะเป็นการนำพยานนะมาเบิกความหักล้างนะที่ว่าให้จำเนี่ยมาซื้อนะลูน่าซีเพื่อจะให้การเป๊กเนี่ยมันกลับมาที่เดิมเนี่ยก็มาหักล้างนะฮะส่วนตัวของคุณคริสเองเนี่ยเขาบอกว่า เออ คุณคริสเนี่ยยืนยันว่า Terra เนี่ยมีทรัพย์สินนะเออทรัพย์สินนะฮะหนึ่งร้อยล้านดอลลาร์สหรัฐหนึ่งร้อยห้าสิบล้านดอลลาร์สหรัฐ ไอ้หนึ่งร้อยห้าสิบล้านตรงนี้เนี่ยเอามาเป็นสินทรัพย์ในการ peg ดีไหม เออเพื่อฟื้นฟูไง คือเสกเงินจากอากาศนะในเมื่อเงินมันก็อากาศอยู่แล้วนี่ก็เสกเงินจากอากาศโดยเอาทรัพย์สินของ Terraform Labs ที่มีอยู่ไปค้ำใช่ไหมแล้วก็ชดเชยเนาะก็น่าจะถือว่าเป็นการเยียวยาผู้เสียหาย ถ้าอย่างนี้มันก็จะมีคนเฮโลกันมาซื้อเยอะสิมันก็จะขึ้นอยู่สองนัยยะ อันนี้ยกตัวอย่างนะเป็นการสมมุตินะอันนี้นั่งมโนเอาปัญหาก็คือถ้าเกิดมันทำอย่างนี้จริงๆเนี่ยแล้วเขายืนยันกับศาลว่าเขามีทรัพย์สินบางทีเนี่ยเขาเบิกความเนี่ยเขาเบิกความปูพื้นเอาไว้ด้วย ปูพื้นแบบมีนัยยะสำคัญด้วยว่าเฮ้ยข้ารวยนะเออข้ามีเงินนะเออข้ามีเงินแต่ไปยื่นฟื้นฟูกิจการนะเสร็จแล้วเนี่ยข้ามีเงินทรัพย์สินตรงนี้เนี่ยเพื่อจะไปทำอะไรอ่ะเอออาจจะไปไปเป๊กก็ได้หรือไปทำอะไรก็ได้นะซึ่งเขาก็พูดถึงเรื่องจำเนี่ยนะฮะเขาก็มีเออ เขาก็เป็นผู้ดูแลสภาพคล่องนะซึ่ง ซี อี โอ เขาก็มองว่าเขาก็มีทรัพย์สินอยู่นะเขาไม่จำเป็นที่จะต้องไปให้อีกคนนึงมาช่วยซื้ออะไรประมาณนี้นะปัญหาก็คือว่านี่มันก็เป็นข้อถกเถียงนะระหว่างการพิจารณาคดีของเขาเองนะเขาก็ต่อสู้กันไปนะแต่วันนี้เองเนี่ยก็มีคนในชุมชนเนี่ยค่อนข้างที่จะไม่ค่อยโอเค คนแรกเลยคือคนนี้ฮะเขาบอกว่าในเมื่อโดเนี่ยรู้อยู่แล้วนะว่า USTC มันเคยหลุด peg มารอบหนึ่งเนี่ยแทนที่เขาเนี่ยจะแชร์ระบบนะและหยุดนะระบบตรงนั้นเนี่ยเพื่อไม่ให้เกิดการล่มสลายในครั้งที่สองคือครั้งแรกมันหลุด peg ไปรอบหนึ่งใช่ไหม ไอ้ครั้งที่สองเนี่ยนะมันหลุดเนี่ยนะทำไมคุณไม่หยุดนะคุณไม่หยุดคุณปล่อยมันนะแต่จริงๆเนี่ยอย่างที่คุณซีแซดบอกนะฮะว่าโดเนี่ยน่าสมเพชอย่างหนึ่งคือมันแก้อะไรช้า มันทำอะไรช้านะไม่รู้ทำอะไรอยู่มันเลยช้าเสร็จแล้วเนี่ยการแก้ไขปัญหาที่มันล่าช้าตรงนี้เองเนี่ยมันเลยทำให้เละเทะไปใหญ่นะอันนี้ก็เป็นปัญหาหนึ่งซึ่งคนที่มาตอบข้อความนี้เนี่ยก็คือตัว Redline Crypto นะ Redline Crypto เนี่ยก็เคยเป็นคนเสนอเรื่องแผน peg นั่นแหละเขาบอกว่าฉันคิดว่าเวลา สองสาม เดือนข้างหน้าเนี่ยนะฮะตัวโดคอนเนี่ยจะมีหลักประกัน นะอย่างเต็มที่นะเออ เหมือนกำลังจะบอกมีว่าอีกหลายเดือนข้างหน้าเนี่ยเขาจะสามารถประสบความสำเร็จในการ peg คือเขามองว่าทรัพย์สินเนี่ยนะที่เขามีอยู่ก็คือ Bitcoin กับ Ethereum เนี่ยจะเป็นทรัพย์สินที่จะนำมาค้ำประกันได้นะเออไอ้ Terra Foundation Guard นะอ่า Terra Foundation Luna Foundation Guard นะฉะนั้นแล้วเนี่ย แอล เอฟ จี เนี่ยก็จะมีนะฮะเม็ดเงินเอามาค้ำ อันนี้ก็เป็นข่าวกาวอีกอันหนึ่งซึ่งหลายคนก็มองว่าเอ๊ะ หรือเขาจะรอให้ทรัพย์สินเนี่ยมันมีมูลค่าเพียงพอนะอย่างที่มีการคาดการณ์ว่าจะให้บิตคอยน์ไปถึงแสนก่อนนะฮะเพื่อที่จะเพียงพอต่อปริมาณ ยู เอส ที ซี นะฮะในเวลาหนึ่งก็ค่อยๆเผา คือคือเหมือนเอาเครื่องเอาชุมชนเป็นเครื่องมืออ่ะ คือไม่ได้เผานะไอการเผาเนี่ยมันไม่ได้เกิดจากการเผาของ Terraform Labs นะถ้า Terraform Labs เป็นคนเผาเองก็แปลว่าคุณกำลังจะฉ้อโกงใช่ไหมเออแต่ถ้าเกิดชุมชนเป็นคนเผาเนี่ยมันจับมือใครดมไม่ได้ ใช่ไหมฮะมันจับมือใครดมไม่ได้เพราะมันเป็นการโหวตแบบประชาธิปไตยไงปัญหาก็คือการเผาเนี่ยมันเกิดจากประชาธิปไตยใช่ไหมไอ้แปดร้อยล้าน ยู เอส ที ซี อ่ะ ฉะนั้นเนี่ยถ้าลดนะปริมาณ ยู เอส ที ซี ให้น้อยลงเท่าไหร่เนี่ยเดิมเนี่ยแผนเก่าเนี่ยอาจจะเป็นให้ Luna DAO เนี่ยนะฮะเออเป็นสนิมนะในเนื้อเหล็กในนั้นแต่เผอิญว่าเหล็กมันเป็นเหล็กเอ่อแข็งนะแทนที่มันจะเป็นเหล็กมันเป็นทองคำอะสนิมมันก็เลยไม่กินเนื้อในตน ทำให้ไอ้ Luna Sea เนี่ยจากเดิมที่คนควรจะทิ้งไปแล้วให้ Terraform Labs มากว้านซื้อราคาถูกๆเพื่อที่จะไป burn เนี่ยมันกลายเป็นอุปสรรคที่ยิ่งใหญ่ที่มันไม่เหมือนกับที่เขาคิดเอาไว้นะเขาคิดว่าจะให้พวกพวกเราเนี่ยย้ายไป Luna สองใช่ไหมแต่เราไม่ย้ายฮะเราก็อยู่ Luna Sea นะในช่วงหกเดือนแรกมันก็เลยเป็นการทำแผนนะที่จะอพยพไปโดยการแป๊กนะเป็นมุกแป๊กนะพอหลังจากนั้นเนี่ยก็เลยมีการเสนอให้มีการเผาใช่ไหมฮะ Binance ก็เผาให้เผาเอาเป็นเอาตายมาโดยไม่รู้เป้าหมายเลยไม่รู้เผาอะไรนะราคาก็ไม่ขึ้นนะจนมาถึงปัจจุบันนี้แล้วก็ไม่รู้จะรออะไรอีกนะหลายคนก็เอ๊ะหรือรอเพื่อจะใช้แผนนี้ในการเป็นข้อเสนอเอ่อให้ให้ศาลอนุมัตินะเออมันเป็นการฟื้นฟูเหมือนกันนะฉะนั้นเนี่ยอันนี้อาจจะเป็นแผนหนึ่งที่จะไปเสนอในการเยียวยาทางแพ่งก็ได้นะอันนี้เป็นสมมุติฐานนะยังไม่เกิดขึ้นนะบางคนก็ไปตีข่าวกันว่ามันเกิดขึ้นแล้วมันไม่ใช่นะฮะอันนี้ก็ว่ากันไปส่วนชิบะนะเออตอนนี้ก็บุกดูไบเขาบุกอินเดียไปแล้วนะฮะบุกดูไบจริงๆอย่างที่บอกแหละฮะ ชิบะเนี่ย คุณไม่ต้องไปดูหมิ่นเขาหรอกนะยิ่งคุณดูหมิ่นเขาเท่าไหร่แซะเขาเท่าไหร่เนี่ยนะฮะมันก็จะยิ่งตีแสกหน้าในอนาคตแต่ผมก็มองนะว่า ไอ้ข้อความที่บอกว่าบูทลิกเผาเนี่ยมันเป็นฝีมือมนุษย์ ฉะนั้นเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่าไม้เด็ดของชิบะเนี่ยนะฮะรอบบูรันรอบนี้เขาจะหงายการ์ดขึ้นมาเป็นอะไร นะถ้าเกิดเขาเผาด้วยน้ำมือตัวเองแบบครั้งก่อนเนี่ยนะสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะของอุปทานณปัจจุบันเนี่ยราคามันก็จะขึ้นนะมันจะขึ้นแต่ปัญหาคือเขาต้องหาเหตุในการเผา ฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ต้องดูกันไปว่าคุซาม่าเนี่ยจะมีไม้เด็ดอะไรที่จะใช้นะฮะที่เขาไม่เผาเนี่ย หรือนะชิบะเลียมเนี่ยที่เกิดขึ้นเนี่ยอย่างที่ผมพูดอะเลิกมันอาจจะไม่ใช่ว่าไม่ดีนะแต่เขาเตรียมการเอาไว้เพื่อค่อยๆเก็บนะเก็บในช่วงที่ตลาดมันหมีอ่ะนะเก็บเหรียญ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 สะสมเอาไว้ในกระเป๋าที่เราไม่รู้ใช่ไหมเพราะว่าการเผาด้วยชิบะเลียมเนี่ยมันไม่ได้เป็นการเผาแบบเออเขาเรียกอัตโนมัติอัตโนมัตินะเออผมก็พูดเพี้ยนไปนิดนึงอัตโนมัตินะมันเป็นการเผาโดยน้ำมือของมนุษย์นะมันจะต่างจากไอ้ตัวเรียวชีอ่ะเรียวชีมันเผาในธุรกรรมฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ดูกันไปว่าการเผาตรงนี้ด้วยน้ำมือของเดฟเองเนี่ยมันจะเผายังไงนะฉะนั้นเขาก็คงจะไปเผากันข้างหน้าส่วนจาวันเองก็ไปหยิบเอาแอชเชอร์ซึ่งจริงๆก็เป็นเหรียญที่เกี่ยวข้องกับการฟาร์มนะหรือ stake ใน chain ของ Luna Sea นั่นแหละเหรียญนี้ก็เป็นรากมะม่วงมาตั้งแต่วันล่มนะฮะตอนนี้ก็เหลือราคาอยู่แค่นี้นะเออ อันนี้ก็KuCoin ไม่เกี่ยวนะฮะอันนี้เป็น pattern ของตัว Bitcoin อ่ะเรามาดูเรื่อง สำคัญนะที่จะเกิดขึ้นในวันที่เก้านะก็คือสุริยะสุริยะปราคา ไอ้สุริยคราสหรือสุริยุปราคาเต็มดวงเนี่ยจะเกิดขึ้นในวันที่เก้าเมษายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดในประเทศไทยแต่จะเกิดในวันที่แปดนะของอเมริกานะการเกิดครั้งนี้เนี่ยอย่าลืมนะครั้งก่อนเนี่ยมันพาดผ่านเต็มดวงในที่เอเชียนะมันพาดจากจีนลงมาเนี่ยมันก็เกิดโควิดนะมันเกิดวันที่ยี่มันจริงๆมันเกิดอยู่สองครั้งนะสองกรกฎาคมหก หก หกสองหรือหกสามนี่แหละนะแล้วก็ยี่สิบหกนะยี่สิบหกธันวานะพอปีถัดมาเนี่ยมันก็เกิดโควิดนะฮะเกิดโควิดนะคุณไปดูอ่ะมันจะมีข้อเท็จจริงตัวนี้อยู่เสร็จแล้วเนี่ยครั้งนี้เนี่ยมันพาดผ่านไปที่อเมริกา อ้าวรู้ได้ยังไงนะผมก็จะให้ดูจริงๆเนี่ยนะตรงเนี้ยเขาจะมีปฏิทินของ นาซา อยู่นะพอคลิกเข้าไปปั๊บเนี่ยมันจะขึ้นปฏิทินอันนี้นี่เห็นไหมบอกว่าวันที่แปดนะฮะมันจะเกิดสุริยุปราคานะพาดผ่านเต็มดวงตั้งแต่นี่เลยนะขึ้นไปนี่ไปจบตรงนี้เลยนะที่เอออเมริกาใต้ใช่ไหมแอฟริกาใต้นะแล้วก็พาดผ่านอเมริกาไปนี่เลยเห็นไหมกลางประเทศเลยเนี่ยนะฮะแล้วขึ้นไปแล้วไปปิดจบตรงนี้ คือชาวมายาเนี่ย เขาเชื่อกันแบบ ว่ามันเป็นลางร้ายคือจริงๆไอ้เรื่องสุริยุปราคาเนี่ยมันคือลางร้าย นะไม่ได้ไม่ใช่ไม่ใช่ไปไหว้นะ สมัยก่อนเขาจะหยุดจุดพลุจุดตะไลตีสิ่งของดังๆไล่เป็นตั้งแต่อารยธรรมมายาอียิปต์อินเดียนะมีพี่ไทยเนี่ยตั้งโต๊ะไหว้นะฉะนั้นแล้วเนี่ย ไอ้คาดแบบนี้เนี่ยคือสิ่งที่ไม่ดีมันคือลางร้ายนะฝรั่งเนี่ยหมอดูสายมูต่างประเทศเนี่ยค่อนข้างที่จะเซนซิทีฟกับเรื่องนี้มากเพราะว่าไอ้ไอ้ตรงนี้มันไม่ใช่อารยธรรมเฉพาะประเทศไทยอย่างเดียวนะฮะมันเป็นมันเป็นลางบอกเหตุนะที่ทำให้เกิดอะไรบางอย่างถ้าเราไปดูในอดีตเนี่ยทุกๆครั้งที่มีโรคระบาดก็ดีหรือมีวิกฤตต่างๆก็ดีเนี่ยไม่ว่าจะเป็น เรื่องร้ายๆเนี่ยนะฮะราหูเนี่ยนะจะคาดแล้วพาดผ่านประเทศนั้นเนี่ยเต็มดวงทุกครั้งเลยนะมันคือลางบอกเหตุมันเป็นลางบอกเหตุล่วงหน้านะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ต้องลุ้นกันว่าอเมริกาจะเกิดอะไรขึ้นนะเออแต่ฝรั่งเนี่ยเขาบอกว่าอะไรนะเขาเขาทำนายนะเขาบอกว่ามันจะเกิดวิกฤตนะระบบการเงินนะระบบการธนาคารระบบสวิฟต์นะมันจะล่มนะระบบอินเทอร์เน็ตจะล่มและทำให้เกิดปัญหานะฮะอัตราแลกเปลี่ยนมันจะมีผลกับทองคำนะจะมีผลกับไอ้พวกเอ่อระบบการเงินอะไรพวกนี้พวกบิตคอยน์คริปโตนี่ก็น่าจะพุ่งอ่ะเพราะว่าคนจะไม่มั่นใจหรือไว้ใจในระบบการเงินแบบดั้งเดิมอีกแล้วนะอันนี้ก็จะเป็นลางบอกเหตุที่เกิดขึ้นก่อนบิตคอยน์ทำพวิ่งอ่ะวันที่แปดนะเออวันที่แปดนะอันนี้ก็เป็นลางบอกเหตุสำคัญแล้วไม่ได้ผ่านที่เอเชียนะผ่านที่อเมริกาคืออย่างนี้ ครั้งก่อนมันผ่านทางเอเชียนะฮะโควิดมันเริ่มจากเอเชียไปใช่ไหมอ่าครั้งนี้เนี่ยมันเกิดที่อเมริกาวิกฤตนี้มันจะเริ่มต้นจากอเมริกามา อ่าครั้งก่อนเนี่ยมันเกิดวิกฤตไอ้แฮมเบอร์เกอร์ supply นะไอ้ช่วงนั้นเนี่ยเมื่อตอนนั้นเนี่ยพระเสาร์เนี่ยมันอยู่ราศีสิงห์นะมันอยู่ราศีสิงห์นะเกิดวิกฤตแฮมเบอร์เกอร์นะตอนนั้นเนี่ยเออมันกระทบไทยอีกประมาณปีครึ่งถัดมานะ ตอนนั้นเนี่ยเออก็ปีห้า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 สามห้าสี่พอดีนะที่มากระทบไทยเสร็จแล้วเนี่ยนะครับรอบนี้เนี่ยพระเสาร์อยู่ในราศีกุมซึ่งตรงข้ามราศีสิงห์นะ มันก็จะคล้ายกันฮะมันคือจะเกิดที่อเมริกาก่อนแล้วค่อยมีเอฟเฟกต์มาที่ไทยหลังวันที่เอ่อสิบสามกพหกเก้าไปแล้วตอนพระเสาร์ลงไปอยู่ในเรือนวินาศนะแล้วทับพระศุกร์นะฮะซึ่งตอนนั้นก็จะคล้ายๆกับวิกฤตแฮมเบอร์เกอร์แหละ อันนี้ก็ต้องระวังเพราะอะไรฮะเพราะว่าพระเสาร์มารอบนี้เนี่ยจะเป็นรอบเดียวกับวิกฤตต้มยำกุ้งนะไอ้วิกฤตต้มยำกุ้งรอบก่อนเนี่ยพระเสาร์ก็อยู่ตรงนี้แหละนะคุณลองไปสอบย้อนดูดินะผูกไปเมื่อปีเอ่อประมาณปีสี่สิบน่ะ เอ่อกรกฎาคมสี่สิบนะถ้าจำไม่ผิดนะเออช่วงนั้นเนี่ยพระเสาร์จะอยู่ในเอ่อภพราศีมีนแล้วทับศุกร์นะฮะในดวงของประเทศไทยนะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เป็นอดีตนะเราก็ว่าอดีตเอามาว่าอนาคตนะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เออถ้าเกิดจริงถามว่ามีผลอะไรกับชุมชนเราไหม ก็เป็นผลดีนะเออเพราะว่าบิตคอยขึ้นเนี่ยเป็นผลดีกับเราใช่ไหม ไอ้ผลร้ายเนี่ยก็จะเป็นพวกที่อยู่ในตลาดที่เกี่ยวข้องกับเงินนะนะฮะสกุลเงินแบบดั้งเดิมก็อาจจะมีปัญหานี่ก็ใช้ความระมัดระวังพิจารณาให้รอบคอบนะเพราะว่าไม่ได้มูเฉพาะไทยนะฮะมูที่อเมริกาด้วยแล้วอเมริกาเนี่ยค่อนข้างมูหนักนะเรื่องนี้ผมฟังดูแล้วผมจะคิดดูนะ เอ้ยอย่าว่าแต่ประเทศที่เขาเจริญเลยนะเขาหนักยิ่งกว่าเราอีก นะไอ้ที่เราเห็นมูมูกันเงี้ยเราเนี่ยเด็กๆนะเบบีนะฮะนู้นเขาหนักยิ่งกว่าเราอีกแล้วเขาไม่มีอะไรอิงด้วยนะเขาเป็นความเชื่อเป็นแบบ เอ่ออะไรนะพวกพวกยิปซีอะไรพวกนี้เอานะแบบทรงอ่ะนะของเราเนี่ยมันยังมีตำราใช่ไหมฮะวันนี้ผมก็แจกตำรา จักรทีปณีไว้ในกลุ่มนะคุณก็ไปขอเพื่อนเอานะเป็นกรณีดาวทับกันนะเพื่อมาดูดวงส่วนดวงชะตาเนี่ยนะก็พื้นดวงก็เป็นเรื่องของดวงใครดวงมันนะฮะ จริงๆมีคนขอให้ผมเนี่ยพยากรณ์ดวงอย่างนั้นอย่างนี้ผมว่าคุณไปต่อคิวดูดวงเป็นเรื่องเฉพาะตัวดีกว่านะเพราะว่าผมไม่ดาวโคจรดวงหนึ่งเนี่ยจะไปวัดว่าจะรวยหรือจนเพียงดาวดวงเดียวไม่ได้นะมันยังต้องมีนะอย่างอื่นประกอบอีกเยอะนะเช่นพื้นดวงนะแล้วก็ดาวดวงนั้นได้มาตรฐานอะไรไม่ใช่ว่าดาวพฤหัสย้ายแล้วจะดีทุกคนเพราะแต่ละคนมีมาตรฐานดาวพฤหัสไม่เท่ากันอันนี้เป็นสิ่งที่คุณจะต้องวัดดวงใครดวงมันนะเออไม่ใช่ว่าดาวพฤหัสย้ายแล้วจะดีทุกคนมันไม่ใช่บางคนดาวพฤหัสเป็นป่าเป็นนิดมันก็วืดนะแต่ถ้าเกิดดาวพฤหัสได้ตำแหน่งดีมันก็ให้โชคใหญ่ตามมาตรฐานของดวงดาวนะเออคนเรามันสร้างบุญมาไม่เท่ากันถ้าเกิดดาวดวงเดียวย้ายแล้วทำให้รวยเสมอกันทุกคนก็คงไม่มีใครจนใครรวยแล้วนะเพราะว่าแต่ละคนทำบุญมาไม่เท่ากันมาตรฐานดวงดาวมันก็เลยไม่เท่ากันนะฮะแล้วตำแหน่งเป็นอริมรณะวินาศหรือเปล่าสำหรับดาวพฤหัสดวงนั้นเนี่ยนะนี่ก็เป็นสิ่งที่กำลังจะบอกว่าบางทีถามไปนะโดยที่ไม่เห็นพื้นดวงทั้งหมดมันก็ตอบไปก็เท่านั้นแหละฮะบางทีก็ไม่ถูกหรอกดาวย้ายมันก็เป็นเรื่องเฉพาะตัวนะเออมันก็ต้องดูอย่างละเอียดรอบคอบไม่ใช่ว่ามาถามว่าราศีนี้เป็นยังไงนะผมไม่ดูอ่ะ เพราะว่าคุณเกิดราศีนั้นจริงหรือเปล่าไม่รู้เลย นะคุณอาจจะเอาวันเกิดมาผิดก็ได้นะลัคนาคุณอยู่ไหนยังไม่รู้เลยจันทร์คุณอยู่ไหนยังไม่รู้เลยนะอาทิตย์คุณอยู่ไหนยังไม่รู้ปีนักษัตริย์ไหนยังไม่รู้เลยฉะนั้นมันต้องดูหลายๆองค์ประกอบประกอบกันมันจะใช้เพียงแค่ราศีแล้วมาพยากรณ์ ชีวิตทั้งชีวิตเป็นไปไม่ได้นะมันต้องดูนะดาวมีเป็นสิบนะฉะนั้นแล้วเนี่ย ถ้าดูแบบฉาบฉวยอย่างนั้นเนี่ยตั้งอยู่ด้วยความประมาทนะเออก็ผิดแต่หลักแล้วนะฮะว่าจะต้องตั้งอยู่ด้วยความไม่ประมาทอันนี้ก็เป็นคลิปนะฮะประจำวันนี้ยังไงก็รอดูนะฮะว่าฝรั่งเขามูกันเนี่ยมันจะแม่นไม่แม่นแต่ไอ้การเกิดคาดเนี่ยก็คือจุดดับเนี่ยมันทับอาทิตย์เห็นไหมเนี่ยไอ้จุดดับมันทับอาทิตย์เนี่ยพอมันทับกันมันก็เกิดสุริยุปราคานะมันเป็นเรื่องปกติแต่มันเกิดในราศีมีนนะ คนมีนกับคนกันก็ต้องระวังหน่อยนะฮะหลังจากนี้ปกติเนี่ยเขาบอกว่าราหูเกิด คาดในราศีใดให้ระวังไปเจ็ดวัน ให้ระวังไปเจ็ดวันนับแต่คาดนะคุณก็ต้องระวังตั้งแต่วันที่เก้าไปนู่นน่ะนะฮะจนถึงวันที่สิบหก สิบเจ็ดนะแล้วมันก็เป็นช่วงสงกรานต์ด้วยนะงดเดินทางได้ก็ดีนะเออนะเผื่อคนเมาเหล้ามันขับรถมาชนเรานะบางทีเราไม่ได้ประมาทหรอกนะฮะช่วงสงกรานต์เนี่ยประมาทนะฉะนั้นถ้ามันร้อนมากๆก็นอนอยู่บ้านนะฮะอันนี้ก็ฝากไว้สำหรับคลิปวิดีโอนี้สวัสดีครับ